โคตรตำนาน นี่มันยุคแบบ แปดสิบ ตั๋วรถเมล์ใบละหนึ่งบาทเว้ยซาลาเปาไส้ไก่กางเกงในไม่ใส่ซองฮานามิสองห้าสองสี่แม่เจ้านี่คิดคิดครับสามหนุ่มสามมุมคืออะไรวะแผ่น God of War ก็มีภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างเพื่อโคตรสุดเลย แล้วเป็นพวกม้วนวิดีโอหมดเลยไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเศร้าหัวใจโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีคนสัมผัสหลัง เอาล่ะทุกคน นะครับ ผมเตรียมตัวเตรียมใจมาละวันนี้ ยังไงขอเข้าไปแบบชัดๆอีกทีนะฮะ สำหรับชั้นที่เป็นสเก็ตนะครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบริเวณห้องที่เขา ไม่เปิดให้ใครเข้าไปเลยนะครับ ทุกคนห้องนี้ โคตรตำนานผมบอกเลย วันนี้ผมเอาแมสมาละ อืม เอาแมสมาแล้วยังเหม็นอยู่เลยวะ โอ้โหเฮ้ยทุกคนสุดยอด ผมบอกเลยนะฮะ เดี๋ยวขอดูเทปนิดหนึ่ง นี่อะไรอ่ะ มาร์คมาดอนน่า มาดอนน่าคอลเลกชันทุกคน โคตรโหดเลย มาดอนน่าคอลเลกชันครับ อันนี้เป็นม้วนเทปเต็มไปหมดเลยฮะทุกคนนะฮะ โอ้โหเฮ้ย เทปเต็มเลยออนป้านะครับ นี่ฮะ โอ้โหเฮ้ย นี่ถุงท็อปอะไรวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ นี่อะไรวะ เอ่อบูมซูเปอร์บูมครับทุกคน อันนี้มีโกดักด้วยนะ มีโกดักเป็นสปอนเซอร์นะครับซูเปอร์บูม นะฮะ โอ้โหเฮ้ย อะไรอ่ะ นัดอะไรไม่รู้อ่ะดูดิเห็นปะ พลิกประวัติศาสตร์นะครับ เคยฟังกันป่ะ นี่มันยุคแบบแปดสิบเลยป่ะวะ เวนนาวอลอะไรเนี่ย โอ้โหเฮ้ยโคตรเก่า แล้วนี่เป็นเทปแบบดูดิ หนุ่มดอยเต่าเว้ยเฮ้ย หนุ่มดอยเต่ามาเปิดข้างบนน่ะคิดดู <laughs> มาเปิดแบบเนี้ยทุกคน มาเปิดรถเล่นสเก็ตกันนะครับไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเศร้าหัวใจนะครับ โอ้โหเฮ้ย มีอะไรอะเปล่า ซาลาเปาไส้ไก่กางเกงในไม่ใส่อะไรอย่างงี้ป่ะ เจ้าชายกบก็มีทุกคนดูดิ สามหนุ่มสามมุมทุกคนดู สามหนุ่มสามมุมเว้ย สามหนุ่มสามมุมโอ้โหโคตรเหม็นขี้นกเลยทุกคน โอ้โหเฮ้ย สุดว่ะผมบอกเลย บนนี้โคตรสุดอ่ะ นี่ฮะ อือหือ พินอคชิโอครับเทปตลับเทปพินอคชิโอครับ หายากไหมอ่ะ ผมว่าโคตรหายากอ่ะเอาจริงเฮ้ยเสียงอะไรวะ <coughs> ผมจะเชื้อราขึ้นสมองไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหเฮ้ยห้องนี้เมื่อกี้เราเข้ามา ยังไม่ได้สำรวจอะไรมากมายนะฮะ โอ้โหนี่มี คานเหล็กเต็มเลยทุกคน เฮ้ยซองฮานามิทุกคน ซองฮานามิเวอร์ชันนี้คืออะไรวะ คือสุดอ่ะอันนี้อันนี้ของเก่าเลย เฮ้ยซองนี้หายากทุกคน โอ้โหเฮ้ยซองฮานามิรุ่นเก่าอ่ะสมัยยุคเก้าสิบเลย เห็นเปล่า โคตรโหดเลยอ่ะ เอาเอาเอา นี่คิดคิดครับ โอ้โหคิดคิดเพื่อนเคี้ยว ตั๋วรถเมล์ใบเท่าไหร่เนี่ย ตั๋วรถเมล์ เฮ้ยหนึ่งบาททุกคน <laughs> ตั๋วรถเมล์ใบละหนึ่งบาทเว้ยทุกคนดูดิ เห็นเปล่า โอ้โหเฮ้ยสุดว่ะ บนนี้โคตรสุดเลย อะไรเนี่ย สองห้าสองสี่ แม่เจ้านี่ฟีดโคตรโหดอ่ะผมบอกเลยบนนี้ฟีดโคตรโหด สองเก้าสองสี่มาไงวะ โอ้โหเฮ้ยสเปรย์อะไรเนี่ย King Diamond สเปรย์ King Diamond คืออะไรพศอะไร โอ้โหข้างบนนี่ฟีดโหดมาก ซองฮานามิอีกแล้วทุกคน โอ้โหเฮ้ย โอ้โหแล้วนั่นอะไรวะ ไม่มีอะไรนะครับ โหดว่ะ เจ๋งอะ ตรงนี้โคตรเจ๋งเลย นี่มันอะไรอะสเปรย์เหรอ ไม่แน่ใจ โอ้โหแต่ขนนกเต็มหมดเลยว่ะ สองโกแกะใครกลับหลังวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนมีคนสัมผัสหลัง เฮ้ย เหมือนมีคนจับหลังทุกคน อันนี้เรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้โกหกเลย เหมือนมีคนจับหลังว่ะ โกแก่ซองเก่า ถั่วกะทิโอ้โหโคตรโหดเลยโอเล่เวอร์ชันไหนวะเนี่ย โอ้โหโอเล่ซองเวอร์ชั่นเก่า เก่ากึก จะเป็นไข้หวัดนกไหม นกเต็มเลย โอ้โห โหดว่ะ นี่ผมเข้ามาแบบ ไอ้ตรงนี้มัน Last of Us ชัดๆอันนี้เครื่องอะไรทุกคน เฮ้ย นี่มันเครื่องอะไรอะ Data Video คืออะไรวะ เนี่ยอันนี้ของดีเจเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใจเย็นน้องๆใจเย็นนะคะ อืม โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แผ่น God of War ก็มี นี่อะไรอ่ะ Summoner เหรอ นี่ Monster Hunter ครับ โอ้โห เฮ้ย สุดว่ะ นี่ฮะ เทปโดนขี้นกเต็มไปหมดนะฮะ นี่โทรศัพท์ทุกคน โอ้โห เฮ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะ เสียดาย ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างเพื่อเป็นแนวความคิดสำหรับเยาวชนรุ่นหลัง ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่าง ที่ออกกำลังกายทุกคน โอ้โห เฮ้ย แต่สุดยอดคือนี่ครับทุกคน ตู้เกม สุดอ่ะ อันนี้สุดนะฮะ Speed Speed Racing ครับ Speed Race ครับ นี่ฮะ one player two player ครับ อันนี้คือสุดสุดติ่งผมบอกเลยนะฮะ ดูดิ เห็นป่ะ เนี่ย โคตรสุดเลย เออ อันนั้นเป็นตู้ลำโพงครับ ไม่เท่าไหร่ แล้วเป็นพวกม้วนวิดีโอหมดเลย ตรงนี้นะฮะ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันโหยเทปบานเลยทุกคน เทปตกบานเลย อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะไม่ยุ่ง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวอยู่ไปเดี๋ยวผม เป็นเชื้อราในสมอง <laughs> โอ้โหเหม็นโคตรๆผมบอกเลย อันนี้อะไรวะ เปลือกลูกองลูกอมเต็มเลยดูดิ เออ เอาล่ะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการมาสถานที่แห่งนี้นะชั้นข้างบนนี่คือไม่มีใครขึ้นมานานแล้วนะทุกคน แล้วนี้ผมขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับโรงหนังร้างนะครับ ซึ่งก็มากับคุณแบงค์แล้วรอบหนึ่งนะ วันนี้มาเพื่อที่จะมาไลฟ์สดนะ แต่ไลฟ์สดไม่น่ารอดนะครับ ก็เลยเดินขึ้นมาคนเดียววันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็คลิปยิงยาวมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ยังไงหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาต move ออกจากสถานที่แห่งนี้ละ ตอนนี้จะตีสองแล้วทุกคนนะครับ ผมมาอยู่ในโรงหนังร้างคนเดียวครับ วันนี้มาบุกเดี่ยวนะฮะ เพราะฉะนั้นเจอเรื่องราวความทรงจำดีๆแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาจริงๆแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ